โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสตอรี่ชีวิตผมนะครับ แม่งจะเผลอพูดทิวคิง สำหรับใครที่เข้ามาดูหลงเข้ามาดูนะครับ ชอบก็ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ขอโทษด้วยแล้วก็ กดออกเนาะเปลี่ยนคลิปไปดูอย่างอื่น นะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์หรือมากดแย่นะครับ อันนี้เรามาเดินดูในสวนของเรานะครับ ไม่ได้สวนหรอกเป็น ที่ปลูกเอาไว้รอบๆบ้านนะครับ นี่ก็เป็นหน้าบ้านเนาะนี่หน้าบ้านผมมานั่งเล่นตรงนี้นะครับ มานั่งเล่นก็เลยมองมาเห็น ไม่รู้จะมีลูกไหนที่มันสุกหรือยังนะครับ มีลูกข้างบนเราบีบไม่ได้ แต่น่าจะยังไม่สุกนะครับ เป็นน้อยหนานะครับนี่ใครรู้จักไหมน้อยหนา มดกัดนะเดิน น้อยหนานะครับ ลูกยังไม่ได้ใหญ่นะครับ ลูกไม่ได้ใหญ่ เราเดินดูต้นนู้นด้วยนะครับ เห็นไหมอากาศรอบๆบ้าน โอ้โหผมเดินไปมดกัด จะเดินไปตรงนู้นดีกว่า นี่ของเราไว้นี่แหละ ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้บูก่อนบู บูบู มาแล้ว เป็นคู่หูเรานะครับ คู่หู เดินไปละนำไปละ ราคาไปเนี่ยมันจะไปพร้อมเราครับหรือไปก่อนด้วยซ้ำแต่พอขากลับครับมันก็กลับก่อนนะครับ กลับก่อนแบบไม่รอเลยนะครับ มันรู้ว่าเราจะกลับนี่มันชิงกลับก่อนเลยนะครับ บางทีเลยเรายังไม่ทันได้คิดจะกลับมันก็กลับก่อนแล้วนะครับ นี่เป็นข้าวโพดนะครับ นี่คือในข้าวโพดโดนหนอนกินนะครับนี่เห็นไหม หนอนนะครับ เกษตรกรที่ เครียดนะครับที่เครียดและไม่ชอบเรื่องนี้ที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องหนอนเนี่ยนะครับ พวกหนอนกอหนอน พวกเพี้ยพวกอะไรเงี้ยพวกเกษตรกรนะครับที่จะไม่ชอบกัน เนาะ ขาดน้ำขาดอะไรขาดปุ๋ยขาดน้ำยังพอทนได้ ไอ้พวกหนอนเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ลึกนะผมก็เดาๆนะ เพราะเห็นเขาบ่นๆกันนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ใช่ไร่ผมนะครับอันนี้เป็นไร่ลุงแต่เขามีคนเช่าอยู่นะครับมีคนเช่าลุงอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ก็อันนี้เป็นไร่ผมนะครับก็มีคนเช่าอยู่เหมือนกันครับอันนี้เขาปลูกอ้อย ปลูกอ้อยดูครับอ้อยไม่น่าจะโตแล้วนะครับ อ้อยไม่น่าจะโตนี่ก็น่าจะ อาจจะขาดทุนนะครับนี่อย่างนี้นะครับเป็นอย่างเงี้ยขาดทุนแน่ๆนะครับแต่ยังไงยังพออันนี้เนี่ยได้กำไรแน่นะครับ ข้าวโพดเขาใหญ่มากครับ นี่อันนี้เรามาถึงนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ปลูกเอาไว้นะครับน้อยหนาไม่ได้ปลูกเอาไว้หรือมีคนปลูกก็ไม่รู้นะครับผมเกิดมานี่ก็เป็นต้นเล็กๆแล้วนะครับเป็นต้นเล็กๆโตมาพร้อมๆกับผมเลยนะครับต้นนี้ผมเคยมาเล่นตั้งแต่ต้นน้องยังเล็กๆสามารถปีนได้นะครับตอนนี้กลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับปีนก็ไม่ได้แล้ว ผมก็ตอนเด็กๆเคยเอาของมาไว้ที่นี่นะครับแต่ว่าผมรื้อไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยอย่างถุงเนี่ย ถุงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ เป็นผมเอามาไว้นะผมไม่ไว้แต่ก่อนผมเคยมีพวกของลงของเล่นอะไรเงี้ยที่แบบว่า ผมไม่กะว่าไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็เอามาเหน็บๆเอามาแอบๆไว้แถวๆนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้มันต้นไม้มันกลมกลืนไปเรื่อยๆนะครับให้มันอยู่กับต้นไม้ไปแบบถาวรเหมือนอันเนี้ยนะครับเหมือนถุงเนี้ยนะครับ ถ้าถุงอันนี้ผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะเป็นคนเอามาไว้ผมก็ลืมนะครับ มีน้อยหน่ากินนะครับ แต่ต้นพวกนี้ไม่ค่อยจะทันนกนะครับแล้วก็สูงด้วยนู่นมีลูกสูงมากนะครับ นี่ตรงนี้ลูกนึงครับลูกเล็กอีกครับไอ้ต่ำๆก็ลูกเล็ก สูงๆลูกใหญ่แต่ก็ อยู่สูงนะครับ อันนี้ก็เวลาคนเขามาถ้ามันเป็นทันหน้าคนทำงานนะครับเขาก็จะมาหาเก็บกินได้นะครับ นี่ลูกใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวผมเด็ดเอาไปบ่มแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเด็ดกันประมาณขนาดไหนนะครับ แต่ลูกนี้ถือว่าใหญ่นะครับ สำหรับผมนะสำหรับบ้านผมนะถือว่าใหญ่แหละ แต่ที่อื่นเขาอาจจะมีใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ผมไม่มีนะครับผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนี่มีลูกหนึ่งแล้วก็ลูกนู้นเต็มเลยนะครับเห็นไหม เต็มเลยนะครับแต่ผมเอาไม่ได้มันสูงนะครับไม่มีไม้สอยด้วย แล้วก็เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศสักหน่อยนะครับ เลาะบ้าน เห็นไหมตามทางก็มีของกินนะครับนี่มีดอกอะไรด้วยนะครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วในคลิปหนึ่งนะครับ ไม่รู้ช่องไหนนะครับสตอรี่ชีวิตผมหรือว่า ทิวคิงนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเอาน้อยหน่าวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยกลางทางไม่ได้เดี๋ยวรถมาเหยียบวางไว้นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขากลับเราจะเดินมาเอานะครับเดินไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับนี่เห็นไหม พวกนกพวกอะไรก็จะมากินที่นี่นะครับ พวกนกพวก มดแมลงอะไรต่างๆที่มันกินผลไม้นะครับมันก็จะมากินนะครับต้นนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมากวนนะครับนอกจากคนงานหรือคนเข้ามานะครับคนที่อื่นนะครับคนที่อื่นที่ใช้ทางผ่านเส้นนี้นะครับ แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็จะเก็บไปนะครับอันนี้ก็มีนะมีเป็นบางทีนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีคนผ่านมาเยอะนะครับอันนี้รอยเขาตัดหญ้าให้วัวนะครับ ตัดหญ้าก็ทำให้เราเดินง่ายขึ้นนะครับทางเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับส่วนใหญ่มันเป็นทางตรงเข้าบ้านผมเลยนะครับมันไม่ค่อยผ่านไปไหนได้มากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นตำลึงนะครับตำลึง เพื่อนี่มีต้นตำลึงนะครับ พุ่มตำลึงตรงนี้อันนี้เป็นปอกสานะครับเห็นไหม เพื่อใครที่จะ เอาไปกินไปต้มจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปให้ หนูให้กระต่ายกินก็ได้นะครับ ตำลึงนี่ พวกหนูพวกกระต่ายกินอยู่นะครับ ในบุยนู่น ตรงนั้นมันเป็นแอ่ง อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับ อ้อยไม่ขึ้นนะครับ หน้าไปกลางเต็นท์นะครับหน้ากลางเต็นท์อันนี้ส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวนะเห็นไหมมันไม่มีอ้อยแล้วแถมยังมีหญ้าขึ้นอีกนะครับ โคตรน่าไปกลางเต็นท์เล่นเลยนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นฟ้าหลังฝนนะครับฝนเพิ่งตกไม่ได้มีหมอกแบบนี้ทุกวันนะครับไม่ได้มีทุกวันนะครับปีหนึ่งสมัยก่อนนะมีบ่อยนะครับมีแทบทุกวันเลยขนาดหน้าร้อนยังมีเลยนะครับหน้าร้อนนี่ผมก็เคยเห็นหมอกนะครับตื่นเช้าก่อนไปโรงเรียนเนี่ยผมก็เห็นหมอกนะครับแต่พอมาหลังๆเนี่ยหลังๆโลกมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับแม้แต่หน้าหนาวก็แทบไม่มีให้เห็นนะครับ ที่บ้านผมนะหมอกที่บ้านผมนะแต่ที่อื่นผมไม่รู้นะแต่ที่บ้านผมแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับ โอ้ยนี่สะเดาด่างครับ สะเดาด่าง นี่นะครับดู แล้วใบแบบไม่ได้กรอบนะครับใบไม่ได้กรอบนะ ด่างจริงนะครับไม่ได้กรอบอาจจะโดนยงโดนยานะครับ ไม่ได้กรอบแบบว่าที่แบบใบตายนะครับ ไม่ใช่ว่าโดนยาแล้วกรอบตายแห้งตายหรือเปล่าไม่ได้แห้งนะใบเมื่อกี้เนี่ย ด่างครับเหมือนด่างใช้คำว่าเหมือนด่างแล้วกัน นะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ อาจจะมีย้อนแสงกล้องอาจจะมืดหน่อยนะครับ เดินไปเรื่อยครับเรียวๆเลยครับไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้ออกกำลังกายไปด้วยครับมีข้อดีเยอะแยะนะครับสำหรับ การที่ออกมาเดินเล่นนี้นะครับ สุขภาพเราเองด้วยนะครับออกมาเดินไม่วิ่งเราก็เดินนะครับอย่างน้อยๆดีกว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆนะ ผมนี่ไม่ค่อยได้ทำงานนะผมอยู่บ้านเฉยๆผมก็เดินสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ แล้วก็ได้พาหมามาเดินเล่นด้วยนะครับ เพราะหมานี่ถ้าเราไม่พามันมามันก็ไม่ค่อยมานะครับมันก็จะเดินมันก็จะนอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับน้อยมากที่มันจะวิ่งมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามันไม่จำเป็นอะถ้ามันไม่มาไล่ขับตัวอะไรเงี้ยมันก็จะนอนอยู่บ้านเฉยๆหรือมันไม่ได้มาเห่าหมาตัวอื่นมันก็นอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับ นี้เราก็มีเวลาให้สุนัขเราด้วยนะครับให้สัตว์เลี้ยงเราด้วย แต่ก่อนก็จะมีแมวเดินตามก็มีนะครับเป็นบางวันนะแมวเดินตามนะครับ ผมเคยคิดจะเลี้ยงกระต่ายให้เดินตามมานะครับแต่ว่า กระต่ายผมตุยซะก่อนนะครับ ไปเล่นกันไหม แถวบ้านผมเรียกต้นขาไก่นะครับ เรียกต้นขาไก่ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ที่อื่นผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ ดูนะครับนี่ ส่วนใหญ่ผมจะเดินมาเล่นแถวนี้นะครับ ตอนเด็กๆนี่ผมจำได้เลยผมเดินมาแถวนี้ผมก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นช่วงนั้นนะครับ ไม่ได้เดินมาหรอกจะปั่นจักรยานมากับน้องนะครับ จะมีน้องมาด้วยโอ้โหกิ้งกือ เละตุ้มเป๊ะ โดนเหยียบนะครับ ผมโคตรเกลียดเลยนะผมไม่ชอบนะครับแต่ผมก็ไม่เคยฆ่านะครับผมเกลียดกิ้งกือแค่ไหนผมก็ไม่เคยไปกระทืบไปเหยียบน้องนะครับแต่นี่น่าจะรถเหยียบนะครับ เนี่ยเวลา ตอนปิดเทอมสมมตินะสมมติวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายที่ปิดเทอมนะครับแล้วไปโรงเรียนมาแล้ว แล้วกลับมานะครับ กลับมาผมก็จะมายืนตรงเนี้ยปั่นจักรยานมากับน้องสองสามคนเงี้ยแล้วก็มายืนตรงเนี้ย บางวันก็สองคนกับน้องนะครับ ยืนตรงเนี้ยแล้วก็ตะโกน ตะโกนไปเรื่อยนะครับ ตะโกนไปทางไหนก็ตะโกนครับ ตะโกน เย้ปิดเทอมแล้วโว้ยอะไรเงี้ยตะโกนดังๆนะครับอันนี้ผมไม่กล้าตะโกนนะเพราะตอนเด็กๆผมไม่ได้คิดอะไรไง พอตอนโตมา ตะโกนไปตรงเนี้ย ได้ยินทั่วหมดเลยนะครับ ได้ยินไปทางนู้นนะมีกลุ่มบ้านคนครับ ทางนู้นนะ มีกลุ่มบ้านคนครับ แล้ว นี่ก็มีกลุ่มบ้านคนนะครับ แล้วข้างในนั้นผมไม่แน่ใจมีบ้านคนหรือเปล่า แต่เมื่อก่อนมันมีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะ มันมีบ้านแต่ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นแค่กระท่อมคนงานอะไรอย่างนี้ แล้วข้างล่างฝั่งนู้นทางนู้นนะครับก็มีบ้านคน คือได้ยินแน่นอนนะครับ ถ้าผมตะโกน แต่ตอนเด็กๆเนาะมันเด็กน้อยมันก็อาจจะเสียงไม่ดังอะไรขนาดนั้น ถึงดังแต่เขาก็รู้ว่าเป็นเสียงเด็กเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ บรรยากาศผมไม่อยากปิดกล้องเลยนะครับ ผม อยากจะแบบเดินพูดคุยกับกล้องไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับ นานๆทีจะมีอย่างนี้นะครับเพราะบางวันนี่ถ้าเป็นอากาศหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนนี่โอ้โหมันจะร้อนมากนะครับ ร้อนถึงเป็นตอนเย็นนะครับถึงเป็นตอนเย็นปุ๊บ แดดมันก็ยังออกอยู่ครับ แดดมันก็ยังออกแล้ว พอแดดมันออกมันก็ไม่สามารถที่จะมาเดินเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาพูดใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อ part เอ้ยเดี๋ยวต่อ EP 2นะครับ ผมจะได้เวลาลงจะได้ลงง่ายๆเพราะผมไม่ตัดคลิปนะ ผมจะลงแบบเรียวๆเลยครับ 10 นาทีลง 10 นาทีลงอะไรอย่างงี้เนาะโอเคบ๊ายบาย